เอาแล้วนะ ถ้าไม้ตายชิบะหมาหมูออกรบจัดการมันไปเลย แย่แล้วสิ เราคิดว่าแค่นี้ผมว่าคงยังไม่พอ ต้องทำการอัปเกรดท่าไม้ตายชิบะของเราใหม่อีกสักหน่อยแล้ว เอาละครับ สวัสดีเพื่อนๆชาว One Punch Man The Strongest นะครับผมแล้ววันนี้นะฮะก็ถึงเวลาแล้วที่จักรพรรดิเด็กของเราจะต้องอัปเกรดท่าหมาหมู่ชิบะของเรากันสักหน่อย ในเมื่อวันนี้นะครับผมอัญเชิญเฉพาะอาวุธของเจ้าจักรพรรดิเด็กเออัดบวกของเรานั้น ได้เข้ามาแล้วนั่นก็คือนี่เข้าไปดูกันเลยนี่นะฮะหุ่นยนต์อัศวินสุนัขชิบะและก็แน่นอนนะครับผมเราก็ต้องทำการอัญเชิญนะครับไอเทมเฉพาะเพื่อมาอัปเกรดนะครับให้เป็นเลเวล 3 และแน่นอนระดับเรา 3 ไม่พอจะต้อง 4 แน่นอนแบบจัดเต็มกันไปเลยนะฮะและผมก็ได้ทำการเตรียมตั๋วอัญเชิญเฉพาะไว้แล้ว 140 ใบเป๊ะๆซึ่งเราจะทำการอัญเชิญ 2 รอบไปเลยนะแต่ก่อนจะไปอัญเชิญเดี๋ยวเราขอดูรางวัลกันหน่อยเป็นยังไงนี่นะครับผมนี่คือรางวัลในอัญเชิญนะครับผมแบบธรรมดานะก็จะมีนี่หุ่นยนต์อัศวินสุนัขนะครับไอเทมเฉพาะแล้วก็มีเศษของจักรพรรดิเด็กด้วยนะแล้วก็มีเศษสีม่วงที่ทำการปลุกตื่นด้วยโอ้โหเจ๋งไปเลยนะฮะแล้วก็รางวัลขั้นระดับก็เหมือนเดิมเลยนะครับไล่ตามลำดับ 1 รอบ 2 รอบ 2 รอบไปถึง 7 รอบนะครับในนี้เขียน 8 รอบนะก็จะได้ไอเทมเฉพาะชิบะมานะครับหุ่นยนต์อัศวินสุนัขนะครับแล้วก็อันขั้นที่ 2 ก็จะเป็นเศษนะครับผมถ้าเป็นเศษจักรพรรดิเด็กแล้วก็เศษอุปกรณ์ไอเทมเฉพาะของเจ้าจักรพรรดิเด็กชิบะของเรานั่นเองเอาละครับแต่ก่อนจะไปสุ่มเรามาดู Ultimate Animation แบบใหม่นะครับเมื่อเราอัปเกรดไอเทมเฉพาะเป็นบวก 3 ขึ้นไปมันจะเป็นยังไงขอชมกันสักหน่อยนี่นะครับอัศวินสุนัขหมาชิบะออกรบบึบก็ให้ นี่เราจะไม่วิ่งเข้าไปโจมตีแล้วนะอันนั้นมันธรรมดาไปนะครับเมื่ออัปเกรดแล้วเราขอปล่อยเป็นชิบะบอมนี่ตุ้มบึ้มแหม สวยงามสวยงามจริงๆนะฮะเท่โอ้โหเท่จริงๆนะครับดังนั้นนะเราจะรอช้าอะไรไปเลยครับไปลุยกันเลยดีกว่าแล้วก็อย่าลืมเหมือนเดิมขอกล่องสีส้มเยอะๆเอ้ยเศษก็โอเคนะเศษโอเคเศษกับเศษจักรพรรดิเด็กนะครับโซแล้วก็กล่องอุปกรณ์สีส้มเยอะนะเราจะได้มาทำการปลุกตื่นกันได้เร็วๆรอบที่2แล้วครับโอเคชิ้นอุปกรณ์สีส้มนะฮะแล้วก็อุศยนต์หมามาอีก2นะครับไปรอบที่3กันเลย มาอีกมาอีกครับ4รอบที่4อุ้ยโหเด็กเด็กมาเยอะเด็กมาเยอะนะครับรอบที่5โอ้น้อยไปหน่อยน้อยไปหน่อยรอบที่6โอเคเลยโอ้โหแรมแรมเลยเพื่อนๆแล้วก็รอบสุดท้ายที่เราจะได้แล้วใช่ไหมบาบเขาให้อ๋ออันนี้ยังอันนี้ยังนะนี่เลยรอบนี้ปาบเข้าไป เรียบร้อยนะครับป่ะออกไปรับนี่บรืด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 เนี่ยนะครับรับกันมาเลยนะครับของรางวัลหีบเลือก skill ตัวเพิ่ม drop ทักษะทั่วไปนี่ก็น่าจะเป็นโซนะครับเจอสีส้ม นี่โซแล้วก็มาแล้วหุ่นยนต์อัศวินสุนัขแน่นะครับผมยังแต่ยังไม่พอนะครับรอบเดียวไม่พอรอบเดียวมันนาหัวล่อยังไม่พอต้องไปอีกรอบหนึ่งครับรอบที่2นะครับเหลืออีก70ใบก็ลุยกันเลย มานะครับรอบที่1ครับอุปกรณ์สีส้ม1นั้นแล้วก็เศษนะโอเค2เอาโอเคอยู่โอเคอยู่3นะครับรอบนี้ได้เป็นเศษอุปกรณ์สีส้มอีก4โอเค4ครับผมเฮ้ยไม่มีเลยอุปกรณ์สีส้ม5ครับผมโอเคยังได้อยู่3ก็4โอ้โหเป็น7 6ครับผมอ๋อมันเพิ่มเป็น8รอบนี่ใช่ไหมใช่ป่ะเอาแย่แล้วสิแล้วผมจะพอไหมอ่ะใช่ป่ะแล้วก็7ครับผม8ป่ะอันนี้ครบแล้วป่ะครบแล้วป่ะปรืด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 โอเคครบนะครับผมไม่แน่ใจนะเพราะว่าส่วนมากนะครับอุปกรณ์พวกนี้ที่รอบเนี่ยมันจะ7รอบนะครับแต่ตอนนี้ก็ตัวดำพอนะครับแต่ขึ้นมา8รอบก็โอเค รับเข้ามาเลยนี่แล้วก็อีก15เศษแต่ผมทำ6ดาวไปแล้วด้วยสิทำ7ดาวเลยไหมนั่นแน่ นี่นะครับ มาอีกทีอันนี้เป็นคออะไรสีส้มแล้วก็รับกันมาเลยกล่องสุ่มเลือกเฉพาะจำกัดเรียบร้อยนะครับผมเอาละครับแล้วมันก็ถึงเวลาที่เราจะมาอัปเกรดเจ้าชิบะของเราหุ่นยนต์อัศวินสุนัขของเราแล้วนะฮะนี่เลยนะครับเมื่อทำการอัปเกรดเป็นบวก3นะครับจะทำให้โจมตีต่อเนื่อง5ครั้งต่อศัตรูทั้งทีมสร้าง 300% พลังโจมตีเลยนะจานเก่าคือ 250% นะครับแล้วก็ลดค่า HP สูงสุดนะครับ 30% ต่อเนื่อง2รอบของทีมศัตรูกันเลยอ้าวรอช้าทำไมไปก่อนเลย1ดาวนี่โอ้โหขึ้นมา120,000นะครับตอนนี้เป็น3ดาวแล้วนะ3ดาวแล้ว3ดาวไม่พอ3ดาวไม่พอ3ดาวมันหน้าหัวลอกก็ต้องไม่พอ4ดาวอีก 250,000โอ้โห เกือบจะ16ล้านแล้วไปต่อได้ไหมไปต่อได้ไหม โอ้โหเรียบร้อยนะครับหลังจากทำการอัปเกรดไอเทมเฉพาะนะครับ3ดาวจนถึง4ดาวของจักรพรรดิเด็ก SSR บวกของเรานะครับตอนนี้ทำให้พลังของเราขึ้นมาที่ 15,959,050 นะโหขออีกนิดเดียวได้ไหมจะ16ล้านแล้วนะครับและส่วนคุณสมบัติค่าพลังโจมตีของเราขึ้นไปแตะ2ล้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับเพื่อนๆทุกคนนะฮะแล้วก็ HP อยู่ที่7ล้าน4นะโอ้โหแตะนะครับแตะ2ล้านแล้วนะครับผม เอาละฮะได้เวลามาทดสอบชิบะบอมของเราหลังจากอัปเกรดไอเทมเฉพาะกันซะแล้วนะครับผมมาเดี๋ยวเราปิดนะครับไม่โจมตีด้วยโซนิกกันสักหน่อยนะเปิดเทิร์นมาจิ้มธรรมดาไปที่หมาพอนะครับผมแล้วก็ตามมาด้วยยุงของเราจิ้มไปที่หมาอยู่ใหญ่อีกทีหนึ่งนะเน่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 ชิบะบอมเราต่อยแล้วเหมือนจะดูแรงขึ้น นะครับผมมาตาของคุณลุงนะครับฝั่งสีเงาเข้ามาที่หมาใหญ่ของเรา ยังไม่มีปัญหาอยู่แล้วเดี๋ยวเราให้เกลวิน stun ไหมstun สักหน่อยละกัน stun คงไม่น่าจะถึงตายแล้วมั้งนะฮะมาเกลวินเข้าไป stun เตะวายุสลาตันอันนี้แค่ออเดิร์ฟอันนี้แค่ออเดิร์ฟนานๆเดี๋ยวรอดูนี่เราปรับไปหนึ่งเลยนะเราปรับไปหนึ่งต่อยก่อนเฮ้ยอย่าเพิ่งตายนะ ต่อยไปหนึ่งทีทำไมพลังไม่ขึ้นเลยวะเอามันไล่เอาเตะไปที่ยุงนะครับผมโดนเตะกลับมาเหมือนกันเอาละฮะถึงเวลาชิบะบอมอัศวินสุนัขออกรบปล่อยระเบิดไปตูมบึ้มเข้ามาไปเท่าไหร่39 ล้านนะครับผมนี่เอฟเฟกต์ใหม่ใช้ไล่กว่าเดิม เรียบร้อยนะครับนอนไปเลยนะครับ3แถวหลังนอนเอ้งเต้งไปเลยนะครับผมนอนเอ้งเต้งคืออะไรวะ นะครับผมแล้วก็ตามด้วยหมาใหญ่จึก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 ซ้ำเข้าไปอีกที หมาเล็กก็เตรียมตัวเข้าไปต่อยนะครับอันนี้ปูบอมเรียบร้อยไปแล้วหมาเล็กต่อยหมาเล็กต่อยเตะไปที่หมาใหญ่อีกทีนะครับแล้วก็ยุงนะครับตอนนี้เป็นการโจมตีของสรรพสัตว์กันทั้งล้วนๆแล้วครับยุงกัดหมาหมาต่อยหมาหมาต่อยหมานะครับผมแล้วก็ตามไปด้วยบึ้มอีกทีนึงหมาต่อยเข้าไปอีกทีติดไม่ย่อท้อแล้วหมาต่อยเข้าไปอีกทีติดไม่ย่อท้ออีกรอบหนึ่งนะครับปู่บอมนะครับหมัดเหล็กวายุไซโคนจึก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 เข้าไปนะแล้วก็ปิดฉากด้วยไหมยังติดไม่ย่อท้ออยู่ยังติดไม่ย่อท้อมาต่อยไม่ตายดังนั้น ข้าก็คงต้องขอให้เจ้าต้องลาไปนะที่นี้นะเจ้าหมาน้อย สังสีเงา จึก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 เรียบร้อย และแน่นอนนะครับเราก็จะเข้ามา test นะครับผมในเขตศึกไร้ที่สิ้นสุดของอาทิตย์นี้ด้วยเหมือนกันอาทิตย์นี้นะครับผมเข้ามาอยู่ในโซนเดิมเลยนะฮะนั่นก็คือล่าถึงชีวิต damage ไล่โจมตีของตัวละครทั้งทีมเพิ่มขึ้นอีก 120% นะเพื่อจะได้ทำให้เจ้าหมาชิบะของเราเข้าไปไล่โจมตีได้อย่างเมามันกันเลยทีเดียวเอาละครับเข้ามาลุยกันแล้วนะฮะตอนนี้เหมือนเดิมเราจะปิด ulti ของเจ้าโซนิกแล้วก็ปิด ulti ของเจ้าเกลวินไปเลยนะครับเผื่อที่ป้องกันไว้ก่อนป้องกันก่อนจิ้มไปเลยหนึ่งทีที่โซนิกนะครับแล้วก็ยุงตามมาไล่แจ๊แจ๊ที่6ล้าน8โซนิกนอนมาที่เรียบร้อยนะครับเข้าไปที่โจมตีที่ปูบอลบางทีตอนนี้ติดต้านทานอยู่เกลวินก็เตะที่โซลิวหนึ่งทีโลบางและอัศวินสุนัขออกรบชิบะบอมบึ้ม47 ล้านนะครับผมร่วงกันไปแล้ว5ตัวเหลือคุณปู่ของเราตัวเดียวเตะเข้าไปอีกหนึ่งทีปู่กระอักเลือดลองตอนนี้แล้วครับเตะเข้าไปอีกทีเรียบร้อยนะครับผมว้าวโห นอกจากจะเท่แล้วยังโหดอีกสักรอบแล้วกันนะครับนี่นะฮะตอนนี้นะครับฝั่งศัตรูของเรามีเฮลไฟแฟมหรือเฟย่าด้วยนี่อยู่โล่สีแดงโล่สีแดงเหรอโอ้โหนี่แหละตัวระเบิดอย่างดีนะจุดชนวนระเบิดอย่างดีเลยยุงเข้าไปจิ้มก่อนนะครับที่6ล้าน6ไม่ตายเฮลไฟโดนต่อยอีกทีตายแล้วหมาต่อยที่เด็กทีนึงแล้วก็เตะไปที่ยุงทีนึงคือตอนนี้โล่ของยุงกระพริบมานะแล้วก็มาชิบะบอมระเบิดไปตุ้ม 35 ล้านนะครับผมเด็กนอนมาที่เรียบร้อยแล้วนะครับนะติดไม่ย่อท้อกันไปถึง3ตัวเลยนะทั้งหมาทั้งยุงแล้วก็อัศวินขับเคลื่อนนะครับแต่ไม่สนใจนะครับรอบนี้ผ่านไปถ้าคุณยังอยู่ได้รอบหน้าเราเตะคุณอีกทีเตะเตะเตะเอาติดไม่ย่อท้อครบ4ตัวแล้วพอดีเลยต่อยเข้าไปต่อยเข้าไปโอ้โหติดครบแล้วนะ4ตัวแต่ยุงตายไปแล้วนะครับยุงจามไปก่อนตัวแรกแล้วก็ตามด้วยหมาของเขาเข้ามาแฟดทะลวงแต่ไม่มีปัญหากับเราอยู่แล้วนะครับเจ้าหมาน้อย นี่เข้ามาเลยต่อยเข้ามาเลยต่อยเข้ามาเลยตัวเดียวหรอนี่เตะซ้ำเข้าไปอีกทีตายไปแล้วนะฮะแล้วก็ตามมาด้วยนี่แฟดทะลวงของเราบ้างปูบอมก็ไปหวันไปที่เรียบร้อยแล้วก็ต่อยไปที่หมาหมานี่ต่อยไปที่หมาที่2 ล้าน 2เตะไปที่หมาไปที่6 ล้าน 1เอาเข้ามาเซแล้วก็ตามด้วยยุงจึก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 ไปที่3 ล้าน 8ติดไม่ย่อท้อไปแล้วติดไม่ย่อท้อรอบที่2แล้วดังนั้นรอบหน้า บึ้ม ก็ต้องตาย เรียบร้อยนะครับวันนี้เราก็มาทำการนะครับอัปเกรดนะครับผมไอเทมเฉพาะหุ่นยนต์อัศวินสุนัขของเจ้าจักรพรรดิเด็ก SSR บวกของเรานะฮะเป็น4ดาวเป็นที่เรียบร้อยแล้วแบบแน่นๆกันไปเลยทีเดียวนะฮะทำให้ damage ของจักรพรรดิเด็กของเราตอนนี้ขึ้นปรูดขึ้นปรูดเลยครับนี่นะ2ล้านนะครับโอ้โหความรุนแรงของเจ้าชิบะบอมนะทั้งเอฟเฟกต์นะแอนิเมชันที่เป็นนะเปลี่ยนจากหมาวิ่งไล่แล้วนะครับปึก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 กลายเป็นโยนมันทีเดียวเลยนะวะรูปหมาระเบิดชิบะบอมเนี่ยบึ้มนะขีปนาวุธกันเลยเท่เหลือเกินนะครับและก็อีกอย่างหนึ่งนะครับวันนี้ที่เขาได้ปลดล็อกแล้วนั่นก็คือนะครับตัว SSR บวกปีศาจบาคุซันในภารกิจนะครับทำการที่จะได้ตัวมันมานะครับช่วงที่2ได้เปิดให้ขึ้นมาเราได้ทำการสะสมทำการเก็บภารกิจกันแล้วนะแล้วก็อีกส่วนหนึ่งด้วยเหมือนกันนั่นคือตรงรางวัลนะครับช่วงที่2นะทำให้เราสามารถซื้อได้แล้วซึ่งเราก็ได้จัดไปได้เป็นที่เรียบร้อยเอาเหลือนี้เหลือนี้เหลือนี้ก็ต้องจัดดีครับผมนะครับนี่ก็จะได้พวกเศษนะครับบาคุซันนะฮะของรางวัลต่างๆนะครับก็ช่วงที่2ได้ทำเปิดเรียบร้อยแล้วช่วงที่3ต้องรออีก นี่นะครับถึงจะได้เปิด costume ของเจ้าบอดี้การ์ดสุดฮอตของบาคูซันได้นะครับแต่ว่าก็ต้องรออีก7วันมั้ง7วันนะครับแล้วก็ของรางวัลมากมายที่น่าสนใจก็มีอยู่นะเรียบร้อยนะครับวันนี้สำหรับการมาจัดไอเทมเฉพาะจำกัดเวลานะครับเจ้าหุ่นยนต์อัศวินสุนัขของจักรพรรดิเด็กเรียบร้อยนะครับผมก็ถ้าใครสนใจนะครับไม่ว่าจะเอาเพื่อที่จะไปทำเป็น5ดาวม่วงนะฮะหรือว่าเพราะมันเท่น้อนมันเท่โยนระเบิดเป็นชิบ้าบอมนะเพื่อนๆนะครับก็เข้ามาจัดกันได้นะครับนะไอเทมเฉพาะจำกัดเวลานี้ใจหรือจะมีเวลาอยู่ในตู้อัญเชิญเฉพาะอีก6วันนะครับนับจากนี้ไปอีก6วัน19ชั่วโมงกันเลยดังนั้นถ้าใครเป็นแฟนตัวยงนะของน้อนหุ่นยนต์อัศวินสุนัขของเราจักรพรรดิเด็กก็เข้ามาจัดกันได้เลยยังไงวันนี้ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนมากนะครับถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์นะกด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันนะครับผมนะสำหรับวันนี้ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีเพื่อนทุกคนด้วยครับบ๊ายบายจ้า